สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตครับว่าสงคราม 19,000 แต้ม ดำเนินไปถึงอย่างไรแล้วครับคุณดีครับ ตอนนี้ turn ไหนแล้วฮะ
ตอนนี้ก็เพิ่งจบขึ้น turn 2ครับใน movement phase ของทาง Tyranid
เพิ่ง turn 2นะครับ
ก็อันนั้นคือความเสียหายที่ทำได้ทั้งหมดนะตอนนี้
ความเสียหายที่ทำได้ทั้งหมดนะตอนนี้คือกองนี้นะครับ
จริงๆยังไม่หมดแค่นี้พี่มีไอ
ครับ เฮ้ยฮาริแดนล่วงมาแล้วนี่หว่า
ฮาริเดนตัวนึงตายไปแล้ว
โอ้ยฮาริแดนล่วงมาแล้วตัวหนึ่งนะครับไบโอไททันยังอยู่นะฮะ น่าจะ focus fire ยิงถล่มฮาริแดนกันนะครับ
ก็เบนก็ รถถังเยอะๆยิงใส่ฮาริเดนพังตายฮะ
เฟสเทเลอร์ยังรอดไหมครับโอ้ยฮาริแดนบินครับเช็ดเค
ตาย เพเทเลอร์ใช่ไหมพี่
สุดยอด
เพเทเลอร์ใช่ไหมพี่แอสซอลตายไปตัวหนึ่ง
โอ้โห เจ๋งจริงๆ
Armor Content อ่ะแม่งโคตรดี
ดีนะดีมากเลย
ผมโดนตี30กว่าทีอ่ะโดนไปมูลเดียว
นี่นะครับยัง deploy กันอยู่นะครับเอ้ยไม่ใช่ deploy กำลัง movement กันอยู่นะฮะ ครับผู้บัญชาการดันเต้พี่นนท์ครับเป็นไงครับ
สนุกครับ
สนุกครับแต่น้ำเสียงนี่คือแบบ
เหนื่อยมากเลยครับ
ขอกระทิงแดง โอ้
ตีไม่เข้าเลยครับ
แต่คือโอเคตัวใหญ่เขายังไม่ได้มาตีไง
โอ้นี่กำลังแบบลุมมาตุ้มกันเลยนะฮะนี่อ๋อนี่แฟตเทเลอร์อยู่นี่เลยนะครับกำลังโดนลุมอยู่นะครับ กำลังตะลุมบอลเลยนะฮะ ลายยิงยังอยู่นะครับ วาคิลี่โฉบมากลางเมืองครับ สุดยอดนะครับ
อะไรแต่ว่าใช่ใช่ก็ยังมีอยู่เนาะ
โอ้นี่แนวยิงรถถังยังอยู่ครบนะครับ วาคิลี่ยังอยู่ข้างหลัง
ไม่ครบพี่ไม่ครบ
อะไรระเบิดไป
เบน เบสทำมาคันหนึ่ง
เบนเบดพังไปคันหนึ่งแล้วด้วย
ดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ใน turn ที่ 2นะครับไม่เห็นรอยเว้ารอยแหว่งเยอะอยู่เหมือนกันเห็นรอยเว้ารอยแหว่งเยอะอยู่เหมือนกัน
มันแหว่งมาเครื่องบินมันบินมานี่ไงพี่
อ๋อมันหมายว่าเครื่องบินมันบินไปข้างหน้าแต่นี่เขายัง reserve เครื่องบินอยู่ข้างหลังหลายลำนะครับเตรียมลุยในอนาคตนะฮะ
ไอ้ที่น่ากลัวคือตรงเนี้ย ไม่มียาลีอีโลหนึ่ง
ดูดีครับดูดี
มีครีสอยู่ไหนวะ
ครีสน่าจะเป็นอาหารปลาไปแล้วมั้งครับ
อ๋อครีสอยู่นี่ครีสอยู่นี่
ครีสยังอยู่ด้วยนะครับโอ้ สมเป็นท่าน ผู้บัญชาการสูงสุดของเคเดียจริงๆ
ไว้กันสไตล์
ดันเต้บอกสู้นะเด็กๆ
ดูนะเด็กไว้กันที่ไปอยู่หลังบ้าน
สุดยอดครับเป็นสงครามที่ใหญ่จริงๆ
เซตเหรอจะมาชี้อยู่แล้วเนี่ย
Warhammer มันต้องอย่างนี้สิ เล่นเกมนี้น่าจะอิ่มโอ้ยมีเทคนิคยกคอมาแกนด้วยสายวัดด้วยครับ ดูฮะสุดยอดจริงๆ
แม่เหล็กมันดูด
เฮ้ยเดี๋ยวลำนี้ไม่ออกที่ไหนปืน
ยังไงครับ
หาย
ปีกหายยังบินได้นะครับนี่เป็นการบินแบบ Black Hawk Down นะฮะ คุณดีถึงกับต้องรีบเข้าไปแก้เกมหยิบปีกติดขึ้นทันที นะครับ เป็นสงครามที่สุดยอดจริงๆ มีการซ่อมโมกลางเกมด้วย นะฮะ บรรยากาศในฮอลล์ตอนนี้นะครับ โต๊ะเพนนะครับคึกคักดีนะฮะ มี 40K มี LS กระจายอยู่ทั่วทุกหย่อมหญ้านะครับ สุดยอดเลย เอาละครับ ขอจบการอัปเดต round 2 แต่เพียงเท่านี้ แล้วตอนนี้นะครับ ก็ได้จบราวที่ 2 ลงไปแล้วหลังจากเล่นกันมากว่า 7 วันนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ เล่นกันมานานเท่าไหร่แล้วนะ
ก็ตั้งแต่เที่ยงอ่ะ
ตั้งแต่เที่ยงขณะนี้เวลาตี 5เอ้ยไม่ใช่ กี่โมงแล้วนะตอนนี้
ไม่รู้ 2 ทุ่ม
2 ทุ่มแล้วนะครับ ก็คือเป็นเวลาทั้งหมดเลข8 ชั่วโมงแล้วนะครับนะฮะ
8 ชั่วโมง ครับ
สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ Commander ดีฮะ
ก็ตอนนี้
อุ้ย Tyranid ดูพองลงไปเยอะเลย
จะไปด่าเขาทำไม
อ๋อ เมื่อกี้เขาเลยอยากจะจับมือใช่ไหม
ก็ตอนนี้นะครับฮาริดานล่วงไปหมดนะครับ
ฮาริเดนปราบไปแล้วทั้งสองตัว แต่ไบโอไททันยังอยู่ทั้งคู่
ไฮโรแฟน ยังอยู่ก็ตัวนั้นโดนไป18 วูนตอนนั้นโดนไป15 วูนแล้ว
โอ้
ครับแล้วก็ทางนี้เครื่องบินตกไป2ลำ
คือมีตกไปสองลำนะครับฝั่ง
แล้วก็
Imperium
Shadow Sword พังแล้วระเบิดแล้วคันหนึ่ง
Shadowsword ระเบิดไปแล้วหนึ่งคันด้วย
ครับ
ฮะเอาเดี๋ยวเดินวนรอบๆเดินวนรอบ
แล้วก็ที่เหลือก็ทหารก็ไปตายไปบ้างนะครับ
ๆโอ้ดูพ่องไปเยอะเลยนะครับเนี่ย
ครับแล้วจะด่าบุปการีผมก็ทำไมล่ะครับ
แต่ก็นะ เดี๋ยว
อย่าเล่นอย่าเล่น
สองราวนะครับเมฟิสตันยังอยู่นะครับดันเต้ยังเดินดูนกดูไม้อยู่นะฮะไม่ยอมบุกนะครับ
แล้วก็เดอะแบกอีกทีนะครับพีคก็ยังอยู่แนวหน้า
เดอะแบกนะครับเดอะแบกนะครับอะไรนะครีสยังอยู่แนวหน้านะครับอ๋อครีสยังอยู่นะฮะ
ตอนนี้จารันเคลยังไม่ตายนะครับ
บอดี้การ์ดยังอยู่นะครับ นะฮะ เรา Tyranid ก็ยังอยู่เยอะมากอยู่นะตัวใหญ่ๆยังอยู่บึ้มเต็มไปหมดเลยนะไม่น้อยนะแต่ฝั่งนี้รถถังก็เยอะมากเลยนะครับ
มอไซค์ตีกลับ
ไม่แต่ว่าทาง Imperium เขาเลือก line เป็น defense ไง ในขณะที่ Tyranid คือบุกไปก็เจอยิงสวนบรึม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 
แต่ว่า ยังมี wave 2อยู่นะครับยังมี wave 2ไม่ลงมานะ
มี wave 2 ด้วย เป็นพิซซ่าหลายถาดไม่ใช่ไหน wave 2ครับ อ๋อมี wave 2รอลงด้วยนะฮะ โอ้เฮ้ยโอ้โห Swarmlord สวัสดีครับ อ๋อดีจริงๆนะฮะโอ้โหดุเดือดมากๆเลย นะครับ มีอีกถึง3 turn นะครับ เอ๊ะแต่ว่าพูด3ราวพูดถึงก็พูดถึงมันก็จะเร็วขึ้นทุกราวถูกไหม
ใช่เพราะตอนนี้ก็เหมือนตาแรกอะยังไม่ค่อยเข้าระยะยิงกันไงก็อาจจะค่อนข้างที่กระปิดกระปอยแต่ว่าตอนนี้คือที่ผ่านมาอ่ะไอ้พวกระยะหลายๆ unit มันเริ่มเข้าระยะยิงกันแล้ว
ครับผม
ครับผม
จริงๆตอนนี้เห็นได้ชัดเลยว่ามันยิงสวนบลึ้มหายไปละลอกละลอกเลยนะ
อืมใช่ครับ
เครื่องบินที่ออกมาแนวหน้าทั้งหมดร่วงไปหมดแล้วนะครับ
ร่วงไปสองลำครับ
ร่วงไป 2ลำนะครับ Valkyrie นะครับยังบินโฉบอยู่นะครับ อันนี้ Valkyrie นี่บินแบบ high หรือว่าบินแบบ hover ครับ
ตอนนี้บินสูงหมดแล้วครับ
บินสูงหมดเลยนะฮะโฉบมาถล่มอย่างเดียวเลยว่างั้น
ประมาณนั้นครับ
เข้าใจครับเข้าใจ
แล้วก็โชคดีที่ว่าตรงเนี้ยมีทุกลำมีลำสีเขียวจะมี veteran ของ Cadian อยู่ลำอื่นเนี่ยจะมี Kasrkin อยู่
โอ้
ก็เลยยังพอรับแรงกระแทกได้อยู่
ตัวโหดทั้งนั้น นี่นะครับ wound Tyranid นะฮะโดนไปแล้ว18 wound นะครับในขณะที่ตัวนั้นยังไม่เจ็บเลยนะฮะ
อ๋อตอนนี้โดนไปแล้ว
18 wound ใช่เห็นเนี่ยเห็นแล้วเห็นอยู่เห็นอยู่
18 เอ้ย21แล้ว
อ๋อ18ก็10โอ้ยอีกเยอะ21 wound แล้วนะฮะ
เกือบพังแล้ว
นี่นะครับ อีดูใต้ท้องมันมีเป็นหนามๆดีๆด้วย เป็นอะไรที่เก็บยากน่าดู และนี่นะครับก็คือจบราวน์ที่ 2 นะครับ